หุ้นเด่นเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบ
ค่ะ
แล้ว วันนี้เนี่ยเราเลือกหุ้นเด่นเป็นตัว SYNEX เลยรับกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ของ Apple เมื่อวานนี้นะครับ มีใครได้ติดตามไหมฮะสำหรับนักลงทุนที่ดูอยู่ พิมพ์เข้ามาบอกหน่อยว่า คือ Apple Event หรือว่าสินค้าที่เปิดตัวเมื่อวานเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกแบบว้าวไหมหรือ
อืม
หรือรู้สึกเฉยๆ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ย ซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ สำหรับสินค้าใหม่ของ
<chuckles>
Apple แต่ส่วนใหญ่
ราคานี้ใช้ได้เลยนะ ราคาตัวท็อป ๆ ก็ครึ่งค่อนแสนเหมือนเดิม
เนี่ย ครับผม แต่ส่วนใหญ่เวลาออกมาก็จะ ก็จะมีเสียงว่าแบบราคาสูง แต่สุดท้ายก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อกันอยู่ดี
ซื้อ
สำหรับตัว Apple วันนี้
เออ พี่ก็กำลังคิดว่าพี่จะไม่รอดนะเนี่ย
ครับ ครับผม ก็วันนี้เลยเลือก SYNEX มาเป็นหุ้นเด่นเลยนะครับ
อาจจะต้องสอย
เพราะว่า
ค่ะ
เราเห็นว่ามีเริ่มมีสื่อบางสำนักเนี่ย เริ่ม เริ่มบอกว่าจะเริ่มขายในไทยอ่ะ วางขายหน้าร้านอ่ะ วันที่ แปด ตุลา ซึ่งเร็วมากนะ
เร็วมากนะ
ปกติไม่เคยขาย iPhone เร็วขนาดนี้นะ ปกติก็อย่างเร็วก็ไม่ ไม่กลางเดือนก็ปลายเดือนตุลา ปีที่แล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกาด้วยซ้ำนะ
ใช่
กลางเดือนพฤศจิกา เพราะฉะนั้นเนี่ยขายเร็วนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ จะทำให้กำไร คิว สี่
อืม
มันเร่งขึ้นค่อนข้างมีนัยยะเลย แล้วก็
ก็เต็มไตรมาสเลยนะคะ
โดยปกติ
ถ้า แปด ตุลา
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็โดยปกติไตรมาสที่สี่เนี่ยก็จะจริงๆก็ไม่ใช่แค่ Apple นะ สินค้าอื่นๆก็ออกรุ่นใหม่กันเยอะ แล้วก็เป็นหน้าช้อปปิ้ง แล้วผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวภาครัฐก็จะต้องมีมาตรการแบบอารมณ์ช็อปช่วยชาติ
ใช่
ชิมช็อปใช้อย่างนี้ออกมาแน่นอนนะในปีนี้
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมเลือก SYNEX ไม่เลือกคนอื่นๆนะครับที่ขาย iPhone เหมือนกันที่ขาย Apple เหมือนกันเนี่ยคือ คอมเซเว่น เนี่ยอาจจะมีเรื่อง valuation ที่ตึงไปนิดนึงสูงไปนิดนึง ส่วน ซี พี ดับเบิลยู เอส พี วี ไอ เนี่ยตัว ซี พี ดับเบิลยู ก็อาจจะตึงไปนิดนึงเหมือนกัน ก็จะมี เอส พี วี ไอ ที่โอเค แต่เรามองว่า SYNEX เนี่ยมีประเด็นเฉพาะตัวอื่นที่เป็นบวกเหมือนกันนะที่คนอื่นไม่มีก็คือ หนึ่ง เขากำลังจะเปิด Marketplace ที่จะขายสำหรับสินค้า ไอ ที มือสอง ก็คือตัว Swap Mart นะครับกำลังจะเปิดละ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆกับเป็น เป็น เป็น Lazada ของ ของสินค้ามือสองนะ คือเป็นตัวกลางเป็น Marketplace นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคล้ายๆมี Certificate ว่าแบบโอเคผ่านการตรวจสอบจาก SYNEX แล้วนะ ก็จะทำให้ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงคือในเรื่องของการเพิ่ม Margin เนี่ย SYNEX ก็มีการเพิ่มสินค้า House House Brand ในอนาคต อันนี้คือจะคล้ายๆกับกลุ่ม Home Improvement เลยฮะ คือ
ใช่
ทำสินค้าแบรนด์ตัวเองออกมาเนี่ยจะได้ Margin เยอะกว่า เพราะฉะนั้น SYNEX ก็จะเน้นเพิ่มตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยเราเลยคิดว่ามีปัจจัยบวกทั้งสองทาง หนึ่งคือ Apple สองก็คือปัจจัยเฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็น Swap Mart หรือตัว House Brand ที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนสินค้า Apple เนี่ยอาจจะสรุปนิดนึงนะ คือ iPhone สิบสาม เนี่ยก็ กล้องดีขึ้นแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ก็คือจะเร็วขึ้นนะครับในการแสดงผลนะ อันนี้ก็จะอาจจะเหมาะกับพวกสาย gaming นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง iPad มี Apple Watch ซึ่งเท่าที่ผมดูจากในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยหลายคนจะค่อนข้างให้ความสนใจกับ iPad mini มากที่สุดนะครับ ว่า
เหรอคะ?
น่าจะเป็นที่เป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วของเมื่อวานนี้นะครับ ก็สามารถ
ตายแล้ว เพิ่งสอยมานะเนี่ย รุ่นเก่า
ครับผม
ออกใหม่อีกแล้ว
นะ ครับผม ก็นักลงทุนพิมพ์เข้ามาบอกนิดนึงนะฮะว่าซื้อหรือไม่ซื้อนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ซื้อก็เท่ากับซื้ออยู่ดี นะครับ
<laughs>
นะอ่ะพี่ต่ายเข้ามาแล้วเดี๋ยวเชิญพี่ต่ายเข้ามาก่อนดีกว่า
อะ ไม่ซื้อก็ซื้อ SYNEX
ครับผม
สวัสดีค่ะ
หรือว่าอย่างงี้ อา สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่พี่ปุ๋ยว่าไงนะครับเมื่อกี้
เปล่า จะบอกว่าก็ซื้อหรือไม่ซื้อ iPad หรือ iPhone ก็มา hedge ด้วยหุ้น SYNEX ไหม? อือ
ใช่
อืม
นะครับ คือถ้าใครซื้อ Apple เนี่ย ก็มา hedge ด้วย SYNEX นะ อย่างน้อยก็ได้ Cap Gain หรือได้ปันผลกลับไปเป็นของแถมบ้างนะครับ ราคาเป้าหมายของ SYNEX เนี่ย เรากำลังจะปรับไปใช้ปีหน้านะครับ แล้วก็เอากรอบมาบอกก่อนว่าเป้าปีหน้าของเราเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม บาทนะครับ ขึ้นจากปีนี้เนี่ย ปีนี้เราให้อยู่ ยี่สิบหกบาทสามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ upside เองเนี่ยมันก็จะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ เพราะว่าราคา SYNEX เมื่อวานนี้เนี่ยก็ปิดเนี่ยใกล้ๆเป้าปีนี้เราเลยนะ แต่ต้องบอกว่าทางเทคนิคเป็นบวก เพราะว่าราคาเนี่ยทะลุเส้นกด downtrend แล้วนะครับ ระยะสั้นน่าจะมีจังหวะขึ้น test ระดับ ยี่สิบแปด บาทได้นะ วันนี้เลยเลือก SYNEX มาเป็นหุ้นเด่นนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเป้าปีหน้า สามสิบถึงสามสิบสาม บาทนะครับ